มาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิป วาทิตติดละครนะครับผมที่ผมชอบเรียกผิดว่าเป็นวาทิตติดซีรีส์ตลอดจริงๆชื่อรายการมันคือวาทิตติดละครนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเป็น EP ที่9นะครับซึ่ง EP นี้ไม่ใช่นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้นะครับคือคลิปที่เราจะมา พูดถึงละครเรื่องใจขังเจ้ามีส่วนนะครับแต่ว่า ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่พูด ในคลิปนั้นไปเลยผมลืมนะครับแล้วก็จะมาเก็บตกใน EP นี้เนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นคลิปแยกเป็นโอกาส ไม่ใช่โอกาสดีสักเท่าไหร่แต่พอลืมพูดก็เอาซะหน่อย คือประเด็นที่ผมจะพูดเรื่องนี้นะครับคือใจขังเจ้า ผมเพิ่งมาสังเกตนะครับเมื่อ EP ที่แล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่งมาสังเกต EP ที่ผมเพิ่งดูไปด้วยนะครับเพิ่งดูไปหลังจาก อัพคลิปผมอัพคลิปช่วง 4-5 ทุ่มมั้งระหว่างช่วงเวลาที่มันกำลังอัพ โหลดคลิปอยู่นะครับมันใช้เวลาอัพนานมากนะใช่ในระหว่างที่มันกำลังอัพโหลดคลิปอยู่เวลานั้นอ่ะ ผมก็ นั่งดูใจขังเจ้านั่นแหละ สังเกตว่า EP ที่แล้วกับ EP ล่าสุดที่ผมดูครับมันมีการใช้ AI มา generate ภาพโดยที่ เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่การเก็บ footage หรือว่าการหาดาวน์โหลด footage เหมือนที่ละครโทรทัศน์เรื่องอื่นทำแต่มีการเอา AI เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่เรามาพูดหัวข้อ AI กับละครในคลิปนี้คือผมไม่ได้ทำการค้นคว้าหรือทำสกู๊ปทำอะไรไงแต่ว่า พอผมเห็นคลิปเนี้ยผมก็แบบ เฮ้ย AI แม่งเจ๋งว่ะ <laughs> คือต้องบอกก่อนผมไม่ใช่คนที่ต่อต้าน AI นะครับ เพราะว่า เอาจริงๆผมก็ทำงานกับ AI นะครับ ผมก็ทำงานกับ AI นะครับ น่าจะ2คลิปละที่ทำงานกับ AI แล้วพอทำงานดูมันก็ชีวิตมันก็ง่ายขึ้นนะครับพอเราให้ AI มาช่วยเขียน เตรียมสคริปต์ให้แล้วก็ช่วยหาข้อมูลให้ทุกอย่างมันไวมากนะครับผมเคยเมื่อก่อนผมเคยเขียนมือนะครับเขียนมือนี่แหละในการเขียนสคริปต์ แต่พอเริ่ม ช่วงถัดไปของช่องก็มีการ พิมพ์ ลงโน้ตโทรศัพท์ ช่วงถัดไปอีกก็มีการพูดใส่ไมค์ เสียงรถทุกคน โอ้ยก็มีการพูดใส่ไมค์นะครับ ไอการพูดใส่ไมค์คือผมมาได้มาจากเพื่อนเว้ยคือเพื่อนผมอะ เมื่อก่อนผมคิดว่าไอ้การพูดใส่ไมค์แม่งแก่เวลาพิมพ์แชทแล้วพูดลงไมค์นะ แต่ว่าเพื่อนผมอะ มันมีธุระเยอะครับมันก็พูดใส่ไมค์นะครับ ใช่เวลาผมเห็น มันก็ชอบพูดใส่ไมค์เวลาเพื่อนมันมาหรืออะไรเงี้ยนะ มันก็พูดใส่ไมค์มันมีธุระอะไรมันก็พูดใส่ไมค์ตลอดซึ่งมันประหยัดเวลามาก ผมมองว่าการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์มันเจ๋งสัตว์ มันก็เลยทำให้ผมอะ เอาประโยชน์ของการพูดใส่แป้นพิมพ์เนี่ย คลิปยาวกี่นาทีแล้ววะ4 นาทีโอเคได้อยู่ เอาประโยชน์ของการพูดใส่แป้นพิมพ์เนี่ยมาใช้ในการเขียนสคริปต์ซึ่ง ใช้ได้ผลมากๆ เทคโนโลยีแม่งเจ๋งจริงจนตอนเนี้ยเข้าสู่ยุคที่กูใช้ AI เขียนสคริปต์ให้แล้วคือกูแทบ ไม่ต้องคิดเองแล้วนะครับผมก็ใส่ไอเดียเข้าไปใส่สิ่งที่กูต้องการจะพูดเข้าไป ใส่สิ่งที่กูต้องการความเป็นตัวเองมันออกอยู่แล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวมันก็จะเรียบเรียงเป็นสคริปต์ให้ดู smooth ด้วยนะครับแต่ว่าเอาจริงๆพอถึงอัดคลิปหน้างานอะเราก็มีเพิ่ม มีการ improvise ขึ้นมาหน้างานนะครับซึ่งปกติเลย คือบางครั้ง ถ้าเกิดว่ามันแข็งทื่อไปตามนั้นมันก็จะไปตามนั้นไง ถึงมันจะเป็นตัวเราอยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่า บางครั้งผมแบบบางอย่างมุกที่ AI มันใส่ กับจังหวะที่ผมแบบมันดีนะแต่หมายถึงว่ามันดูไร้จิตวิญญาณไปผมก็เพิ่มมุกบางอย่างที่มันดูเป็นตัวผมเข้าไปนะครับอาจจะไม่หาเท่าแต่ว่า แต่มันก็เป็นตัวเรานะครับ มันประหยัดเวลามากนะครับผมจากที่ ผมใช้เวลาเขียนสคริปต์ถ้าเป็นสคริปต์ยาวๆก็อาจจะสัก มันไม่นานเขียนสคริปต์อะใช่ๆแต่ว่า มันช่วยย่นระยะเวลาในการทำคลิปของผมไป จาก3 วันเป็น1 วันอะไรแบบนี้มันไวมากมันไวมาก แน่นอนมันช่วยผมได้มาก คือผมอ่ะเป็นคนที่ ผมพูดไปในนี่หรือยังวะว่า ผม เป็นคนที่คิดว่ามันเป็นไปได้นะที่ AI จะมาแย่งงานคนแต่ผมเชื่อว่า คือผมไม่ได้มีความคิดว่า AI มันจะมาแย่งงานคนขนาดนั้น ผมมองว่าไอ้การคนมันผมคิดว่าก็น่าจะมีคนอยู่หลายๆประเภทนะครับผมแต่ถ้า คนที่จะมามัวนั่งคิดว่า เราอย่าเจริญเลยเดี๋ยวหุ่นยนต์มันจะแย่งงานทำงานแทนเรา AI มันจะทำงานแทนเรา What the fuck มันดีด้วยซ้ำนะเว้ยที่มันมาทำงาน ที่มันมาช่วยล่นระยะเวลาทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เราจะสามารถประหยัดต้นทุนได้เลยมึงอย่าคิดแค่ว่ามึงจะเป็นลูกน้องเขาไม่ได้ดิมึงลองคิดโอกาสที่มึงจะเป็น ที่มึงจะทำเองได้โดยไม่ต้องมีลูกน้องอ่ะคือคนเรามันคิดไม่เหมือนกันเว้ยบางคนที่คิดว่าไอ้เหี้ยแล้วเขาจะยังจ้าง เราอยู่เหรอวะทำไมมึงไม่ลองคิดว่าเฮ้ยต้นทุนมึงน้อยลงมึงอาจจะไม่ต้องจ้างใครแล้วนี่ ถูกไหม แล้วแต่คนคิดแป๊บหนึ่งนะทุกคน ครับ แป๊บหนึ่งทุกคน ไงเลียวไหมเนี่ยนี่แหละสิ่งที่บางอย่าง AI มันก็ทำไม่ได้ นั่นแหละคือ กูพูดถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้เนี้ยโอ้ยไปหมดเลยทีนี้ <laughs> นั่นแหละคือ มันเจ๋งตรงนี้แหละ อะไรวะกูพูดถึงไหนแล้ววะทุกคน ความจำปาสั้นจริงๆ นั่นแหละคือมันแล้วแต่คนคิดนะครับผมไม่ปิดกั้นความคิดใครอยู่แล้วนะครับแต่ตัวผมมองว่า AI บางครั้งอ่ะถ้าเรามัวแต่คิดว่า เราไม่กล้าที่จะเจริญ เพราะว่า ไม่รู้ดิ <laughs> คือถ้าเกิดสมมุติว่าอธิบายง่ายๆเลยเรายังจมปักอยู่กับความคิดว่าเดี๋ยวหุ่นยนต์จะครองโลกหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะ ความคิดที่ว่า AI จะมาทำงานแทนมันไม่ต่างอะไรจากความคิดที่ว่า หุ่นยนต์จะมาครองโลกเลยเราต้องคิดว่า AI มาทำงานแทนเราแต่เราอย่าคิดว่า AI จะมาแย่งงานเรา แน่นอน AI มันทำงานได้มีประสิทธิภาพกว่าหรืออะไรก็ตามนะครับผม อันนี้คือข้อดีของมัน ซึ่ง ผมพูด อาจจะดูแบบ แต่คือผมไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของ AI อยู่แล้วนะครับผม บางครั้งเราก็เห็นโทษนะ ไอ้พวกที่ เอาภาพ AI มาแปะแล้วขอบริจาคอะไรพวกมันเหี้ยนะครับผม แต่ว่า แน่นอน AI มัน มีหลอกเอาตังอะไรอย่างงี้ก็มีมั้งใช่ไหม ยิ่งปัจจุบันเนี้ยมันมีแบบพวก แอปหาคู่นู่นนี่นั่นหรือ คอนเทนต์ YouTube TikTok ต่างๆอ่ะเราบางทีเราไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าแม่งคนจริงหรือเปล่าแม่ง ทำเบลอไปเลยกู <laughs> แต่มันก็แยกออกได้แหละว่าไหนคนไหน AI นะครับ AI มันยังไม่มีจิตวิญญาณขนาดนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าแบบว่า เอากริบๆเลยมึงต้องลองสังเกตตามนิ้วตามอะไรเนาะผม ปัจจุบันนี้ยังดูได้อยู่แต่ผมเชื่อว่าอนาคตมันจะเนียนจนไม่เห็นคนเลยเว้ยไม่รู้เลยว่าเป็น AI ผมเชื่อแบบนั้น นั่นแหละ สิ่งที่ผมเชื่อก็คือ อนาคตมันจะไปไกลขนาดไหนถ้าผมแบบถึงขั้นสุดยอดเลยก็น่าจะแบบว่า เราจะถ้าคิดว่ามันจะไม่มีนักแสดงไม่มีนายแบบ นิตยสารนู่นนี่นั่นไม่มีนายแบบ ให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆมันก็จะคิดแย่ไปเนาะ แต่เราลองมองว่า AI อ่ะมันจะเอาจากหน้าตาคนนู้นคนนี้มาเป็น inspiration ถ้าสมมุติมันจะสามารถทำได้ไหมแบบ เอาหน้ากูไปแล้วกูก็ได้ตังค์จากการที่มึงเอาหน้ากูไป generate ใหม่อะไรแบบเนี้ย กูก็ต้องได้ตังค์สิส่วนตัวผมนะคือผมคิดว่าจริงมึงจะมาเอาหน้ากูไป เป็นแรงบันดาลใจนู่นนี่นั่นไม่ได้บางภาพบางผลงานบางอย่าง อย่างไอ้ที่มันก็เคยมีประเด็นนะเรื่องของปกคลิปใช่ไหมปกคลิปที่มิสเตอร์บีทเขาเนี่ย ให้ AI ขึ้นมาแล้วก็ อยากได้แนวไหนสไตล์ใครก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปได้เลยซึ่งบางคนก็บอกว่าคนที่ใช้ AI อ่ะมันไม่มีความคิดสร้างสรรค์เขาถึงต้องมาเอาปกคลิปพวกผมอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละผมเลยอยากให้แบบว่ามีเม็ดเงินใช่มีเม็ดเงินเข้ามา ช่วยตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เขาโดนลากผลงานไปเนาะที่เป็นแบบ original จริงๆอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่าถ้า AI อ่ะมันมาได้ระดับ ปัจจุบันขนาดนี้แล้วอ่ะ มันควรที่จะมีกฎหมายรองรับเรื่อง AI ได้แล้ว มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะมัน คือผมก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายนะครับ แต่ว่า AI มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกแล้วนะครับ ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะ โหเดี๋ยวถ้าอนาคตมันคิดตังค์ให้มันอะไรให้ก็ เราก็มองโลกไม่ออกอะเนาะแต่ว่ามันก็คงไม่ใช่อีก โหมันจริงๆมันไวนะมันไวมากสำหรับเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วที่ผมยังเห็น AI แดกแตงโมแล้วเอาเข้าไปทั้งลูกอยู่เลย ตอนนี้แม่งสามารถกินได้ หั่นได้กินได้ตกกระจายเหมือนกันนะครับตกกระจายเลย แล้วไอ้สิ่งที่มันน่าอึ้ง บางคนอาจจะมองมันคือความน่ากลัวนะครับอันนี้ประเด็นเรื่องใจขังเจ้าที่ผมจะพูดนี่แหละ มันอาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวก็ได้คือโอ้12 นาทีแล้วขอโทษทุกคนเดี๋ยวจะรีบพูดนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวก็ได้นะที่ มีไอ้เจ้าเนี้ย เจ้านกฮูกที่เป็น AI หรือมันไม่ใช่ AI แต่เขาพยายามทำให้เราคิดว่าเป็น AI วะมันมองไงก็ AI นะใบไม้มัน AI คือเราไม่รู้เผื่อเขาตั้งใจกวนส้นตีนเราไงแต่ว่ามันมองออกมันก็น่าจะช่วยประหยัดงบนู่นนี่นั่นได้เนาะก็เข้าใจเขาได้นะครับมันช่วยให้ทำงานเร็วอะแล้วทำไมกูถึงจะไม่เอาล่ะมึงนึกออกปะ ตัวอย่างเนี้ยได้ดีแล้วว่าไอสิ่งที่ทุกคนมองว่ามันเชยมันล้าสมัยละครหลังข่าวเชยล้าสมัยแต่ AI ลามเข้ามาแล้ว คุณมองเห็นอะไรไหมครับ คุณมองเห็นอะไรไหม ซีรีส์อนาคตตอนศาสดาต้าถ้าสมมุติว่าไอ้ AI ตัวเนี้ย มันลุกลามเข้าไปในพระพุทธศาสนามันลุกลามเข้าไปใน หลายๆอย่างที่เรามองว่ามันโบราณอะ แปลว่าอะไร แปลว่า AI มันมีอิทธิพลมากขึ้นโดยที่ เราก็ยังไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน คือแล้วแต่คนมองยังยืนยันอยู่แต่ผมมองว่า ไอ้ละครที่ทุกคนบอกว่าโบราณอะตอนนี้ AI มัน สามารถเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้ได้แล้วอะหมายความว่าตอนนี้ AI มันทำอะไรได้บ้างมันทำได้เยอะมากนะครับผมเอาแค่ที่ผมรู้ก่อนนะคุณรู้อะไรก็คอมเมนต์มานอกจากที่ผมนี่ แน่นอน AI เขียนสคริปต์ให้ generate ภาพ generate วิดีโอให้ แค่นี้ก็โกงละแม่งบางทีแม่งสอนการบ้านได้ สอนการบ้านทำการบ้านให้ไม่พอ มันสามารถให้ข้อมูลเราได้ถ้าจะเป็น Google เลยหรือว่า AI สามารถ พากย์เสียง หูอันนี้ก็น่ากลัวมันก็เข้าไปวงการพากย์เสียงด้วย AI แม่งสร้างการ์ตูนนิทานได้ด้วย AI แต่งเพลงได้ด้วยสัตว์ AI มันแต่งเพลงได้ไหม อันนี้เดี๋ยวตะไว้ก่อนแต่มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคอมเมนต์มาด้วยว่าแต่งเพลงได้ไหมลองคอมเมนต์กันมาดูผมก็อยากรู้เหมือนกัน อ่านหนังสือให้ฟังได้10 อย่างนะที่พอนึกออกนะมันน่าจะมีแบบ ร้องเพลงได้ไหมผมไม่รู้ว่ามันจะไอ้นี่ไหม AI ด่าได้ AI เป็นได้หลายอย่างนะตอนนี้เป็นโอ้ ตอนนี้มาอยู่ในละครอีก อนาคตถ้าสมมุติว่ามันไปไกลถึงขั้นที่แบบ มาเล่นหนังได้ถ่ายแบบได้อย่างที่ผมบอกอ่ะ ก็น่าคิดนะแล้วละครสั้นที่ผม ดันไปเลื่อนผ่าน เจอละครสั้นแบบไอ้ละครสั้นแนวตั้งตาม TikTok ไอ้ที่กูเจอ AI เล่น <laughs> ถึงเราจะรู้ว่าเป็น AI นะ แต่แบบ มันอยู่ทุกๆซอกตรอกซอยของ หลายๆวงการแล้วตอนนี้ มันจะยิ่งน่ากลัวกันไปใหญ่เดี๋ยวถ้า AI อ่านข่าวได้อ่านได้ด้วยนี่ <laughs> มันอ่านได้นี่ <laughs> เอาอีกแล้ว AI ภาคกีฬาเหรอ แย่เหมือนกันนะ ใช่แต่ลองคิดสภาพว่าถ้าสมมุติว่า ผมแบบ ไอ้เหี้ยกูอยาก ทำงานอนาคตนะแบบกูก็ให้ AI แม่งแกะเสียงกูแล้วก็ ทำคลิปภาคคลิปแทนกูแม่งเลย <laughs> มีตังมันทำได้อยู่แล้วนะครับผมก็จ่าย แอปนู่นแอปนี่โปรแกรมนู่นนี่นั่นมันก็จ่ายรายเดือนรายปีไปนะครับ ใช่ใช่ ฟรีเฟอร์ก็มีแล้ว <laughs> อึ้งเหมือนกันผมอึ้งมากนะ ตอนแรกจะไม่มีประเด็นอะไรผมก็ทำงานร่วมกับ AI มานั่นแหละแต่พอเริ่มเห็นมันอยู่ในละครหลังข่าวก็เอ๊ะมันมาถึงขั้นอยู่ในหน้าจอโทรทัศน์แล้วเหรอแล้วมัน แทบในยุคที่ไม่มีใครดูโทรทัศน์แล้วเนี่ยแต่ AI มาอยู่ในหน้าจอโทรทัศน์แล้วเนี่ย แล้ว AI จะไปไหนได้อีกไหมรายการวิทยุเหรอเป็นไปได้นะมัน เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทำไงมันจัดรายการวิทยุคลื่นเสียงอะไรของมันขึ้นมา ไปอยู่ใน Spotify ของมันทำไงอ่ะผมไม่รู้ไงเผื่อมันจัดรายการพอดแคสต์ขึ้นมาเอง AI นั่งถามคนว่าการเป็นคนมันรู้สึกไงก็น่าสนใจเหมือนกันนะและ AI มานั่งถาม AI ด้วยกันเอง แม่งแค่คิดว่าใครจะทำรายการนี้กูก็สนุกละ ซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะมีแน่นอนผมเชื่อว่ามีนะผมเชื่อปักใจเชื่อเลยว่ามี แต่ถ้าจะคิดว่า อะไรพวกนี้มันจะสามารถ ลองคุณลองจินตนาการแบบไอซีรีส์อนาคตเลยก็ได้ก็เจ๋งดีนะที่แบบไอ้เหี้ยไม่ต้องขับรถหรืออะไรเงี้ย แต่อันนั้นมันไกลผมเชื่อว่ามันไกลไปมากเลยมันไกลไป มันไกลไปมันไกลไปมันไกลไป ซีรีส์อนาคตผมก็ไม่ได้เชื่อมันขนาดนั้นผมไม่เชื่อว่ารถตุ๊กๆจะติดไฟนีออน มา จบแล้วคลิปนี้นะครับ อาจจะยาวไปสักนิดเนี่ยขึ้นไปที่โอ้จะ20นาทีแล้วทุกคนขอโทษนะครับผม นั่นแหละที่จะบอกก็คือตอนนี้ AI มันเข้าสู่จอละครโทรทัศน์แล้วนะแล้วมันก็จะ ไปได้อีกนะครับผมไม่ได้ต่อต้านนะครับจริงๆประเด็นต่างประเทศอ่ะเขาก็มีการเอา AI มาใช้แล้วนะเหมือนเรื่องอะไรวะคืนนี้ผีมาคุยที่มีการ generate AI ในภาพที่เป็นภาพยุคเก่านะครับผม หรือว่า มันชื่ออะไรว่า Secret Invasion มันชื่ออะไรวะ ที่ Nick Fury เล่นอ่ะ ไอซีรีส์ตรงนั้นก็ใช้ AI ทำintro title เปิดคลิปนะครับ เยอะนะครับมันเข้าสู่ จอภาพยนตร์จอซีรีส์แล้วนะครับต่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะครับมันเข้าสู่จอโทรทัศน์มาสักพักแล้วแหละแต่ว่า ประเทศไทยมาแล้ว AI เข้าสู่จอโทรทัศน์แล้ว มันทำให้คนทำงานง่ายขึ้นมันก็โอเคนะผมไม่ได้แต่ใครมีความคิดเห็นยังไงว่าเฮ้ยผมไม่ชอบ AI เลยมัน มาแย่งงานมนุษย์ทำให้มนุษย์ตกงานเฮ้ยพี่ AI มัน จะทำมันขาดจิตวิญญาณนะพี่เหตุผลนี้ก็ได้นะพี่ AI มันไม่มีชีวิตจิตใจเลยมันทำงานได้ไม่ใช่มนุษย์หรอกพี่ AI มันทำงานลวกๆก็ได้นะตอนนี้เราก็ยังเห็นอยู่พี่ AI มันจะทำให้มนุษย์ สบายเกินไป เดี๋ยวมนุษย์จะขี้เกียจเอาคุณจะมีแนวคิดยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับผมไม่ได้มองว่าแนวคิดไหนผิดอยู่แล้วมองว่าทุกๆแนวคิดอ่ะมันเหมือนมาเป็นการแลกเปลี่ยนกันซะมากกว่านะครับผมอย่าไปมองว่า คือผมไม่ได้มองว่า mindset ไหนผิดนะคุณจะมองว่า AI จะวันหนึ่งมันจะเข้าไปอยู่ในร่างวิชั่นแล้วกลายเป็นหุ่นยนต์เป็นอัลตรอนเป็นอะไรก็ได้คุณคิดยังไงก็ได้หรือคุณจะคิดแบบว่าอยู่ดีๆความจริงแล้ว มนุษย์ก็คือ AI ในโลกเสมือนจริง ผมก็ยังไม่ขัดกับทฤษฎีนี้อยู่นะครับผมแบบ เดี๋ยวถ้าอนาคตเราคงทำ AI ที่มันจำลองโลกเสมือนจริงได้เหมือนที่ เรากำลังเป็นตัวละครในโลกจำลองเนี้ย มันก็เป็นไปได้เรา มันเป็นไปได้หมดนะครับผมไม่ได้อยากจะขัดว่า มนุษย์แม่งคืออะไรแบบนั้นนะครับผมแต่จริงๆผมก็เชื่อในตัวเองว่าผมคือมนุษย์นะครับผมอาจจะเป็น AI ก็ได้นะครับอาจจะเป็นตัวละครเหมือนใน The Sims ที่กูเชื่อว่ากูมีชีวิตซึ่ง สำหรับผม AI ที่แม่งแดกข้าวได้มีชีวิตจิตใจคุยโต้ตอบได้หิวเป็นอะไรเป็นผมก็นับว่ามันมีชีวิตแล้วนะ <laughs> แต่ว่า ผมก็เชื่อว่า คือมันไม่ได้มีตัวไหนเป็นตัวจริงเฮ้ยนี่กูมาคุยเรื่องนี้ได้ไงนะมันไม่ได้มีตัวไหนเป็นตัวจริงตัวปลอมทุกคนเนี่ยผมก็เชื่อว่าผมเจ็บแต่การเจ็บของผมอาจเป็นโปรแกรมที่ตั้งขึ้นมาก็ได้ ตัดมาแขนขาดเราเห็นเนื้อเห็นกระดูกแต่มันอาจเป็นแบบว่า มันสามารถเหมือนแบบเราเล่นเกมแขนขาดแล้วมันกำลังโหลดได้ไงมันก็อย่างนั้นก็ได้นะ <laughs> มันเป็นไปได้ผมไม่รู้ <laughs> คุณเชื่องั้นก็ได้แต่ผมเชื่อว่าผมคือคนจริงๆแล้วผมก็ มีเบื้องลึกก็คิดบ้างนะครับหรือว่ากูจะคือ AI จริงๆว่ามีคิดบ้างเวลาใครมาพูดแบบเฮ้ยโลกเราคือโลกเสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีคึกนิดนึงแล้วผมก็จะกลับมาแบบ มันต้องคือโลกจริงสิคือมันไม่มีโลกไหนเป็นโลกปลอมอยู่แล้วนะถ้าทฤษฎีนี้มันเป็นจริงนะครับ แต่อย่าเพิ่งไกลไปถึงขั้นนั้นเลยเอาเป็นว่าใจขังเจ้าละคร เรื่องนี้มีเอา AI เข้ามาช่วยแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะตามอีกหลายๆเรื่องจริงๆมันอาจจะมีเรื่องก่อนหน้านี้แต่ผมไม่รู้ไงแต่ว่า ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะแต่ผมเชื่อว่า ถ้ามาผมก็ไม่ได้ขัดอะไรขอให้มันอย่ามาแบบน่าเกลียดแล้วกันมาแบบ ไอ้เหี้ยคนตีนจมไปในดินเนี่ยกูก็โกรธเหมือนกันนะ <laughs> กูก็ต้องหักคะแนนไปตามเนื้อผ้านะครับผมใช่ยิ่งเป็นภาพยนตร์จอใหญ่ๆอ่ะถ้าเอามาแล้วมันไม่สมเหตุสมผลนะอยู่ดีๆคนแม่งแดกแตงโมไปได้ทั้งลูกเนี่ยกูก็ด่าเหมือนกัน มา จบแล้วนะครับหัวข้อที่จะคุยกัน กับละคร นี่ หน้าจอคือหน้าจอ ที่เห็นอยู่ก็โดเนทกันได้นะครับพูดออกหน้าคลิปเลยนะครับพูดออกหน้าคลิปเลย กูพูดให้ออกหน้าคลิปเลย โดเนทกันได้นะครับผมโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมนะ1 บาท2 บาท3 บาท10 บาท500 4 ซา 5,000 700,000 800,000 20,000โดเนทมานะครับ หาตังดูหนังอยู่นะช่วงนี้แล้วก็ นี่ครับนี่ ติดต่อโฆษณาได้ทาง IG วาทิตติดหนังนี่ วาทิตติดหนังนะครับ ไปติดตามผมได้ผมก็จะอัพนู่นอัพนี่ลง IG นั่นแหละเกี่ยวกับ หนังเวลาผมไปดูหนังเรื่องอะไรผมจะเช็คอินผ่านเรื่องเนี้ย ผมจะเช็คอินผ่านเรื่องนี้ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูแล้วปะ <laughs> ผมก็จะเช็คอินผ่านเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ ถุยผมจะเช็คอินผ่านช่องทางนี้ แล้วก็ ผมจะ รับสปอนเซอร์ผ่านทางช่องทางนี้และ ช่องทางนี้ เท่านั้น นะสองช่องทางนี้นะทาง IG ยังไม่มีช่องทางที่จะเพิ่มว่าเราจะรับ ผ่านช่องทางไหนนะครับแต่ว่านี่แหละช่องไอช่วงไอวาทิตติดหนังกับ BOYWATIT บี BOYWATIT อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับแต่สามารถติดต่อได้นะช่องทางนี้ รับหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุยเรทราคากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น แปะปกคลิปตอนนี้ผมมีพื้นที่สำหรับโฆษณาอยู่หน้าฟีดเลยนะครับหน้าฟีดช่องถ้าใครชมแต่จะเห็นเฉพาะ คนที่อยู่บนหน้าจอทีวีนะครับผม จะเห็นนะครับว่าผมมีแปะป้ายพื้นที่โฆษณาอยู่นะครับไอ้พวกที่ดูบนจอโทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊กก็จะไม่ได้เห็นนะหรือว่า ตรงนั้นสามารถเช่าพื้นที่สำหรับโฆษณาได้หน้าที่เหมือนป้ายโฆษณาเลยจะให้ผมแปะตามมุมซ้ายมุมขวานะครับได้หมดเลยหรือว่าจะมีช่วงสำหรับพูดโฆษณาเลยก็ได้หรือให้ผมมานั่งรีวิวผลิตภัณฑ์ก็ได้คลิปสำหรับ ผลิตภัณฑ์นั้นยังได้เลยแบบถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลิตภัณฑ์นั้น คลิปสั้นคลิปช็อตสำหรับผลิตภัณฑ์นั้นก็ได้ผมรับทุกรูปแบบครับ มาเป็นวิดีโอแบบเหมือน YouTube ก็ได้นะแบบคุณส่งวิดีโอมาแล้วก็เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้กลางคลิป <laughs> คือแบบแต่กดข้ามไม่ได้ไงนะผมตัดใส่ให้อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับผมหรือจะให้ผมแบบรีวิวอยู่ดีหรือว่าทำคลิปนู่นคลิปนี่คลิปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวผลิตภัณฑ์แต่ว่าตัวผมก็สามารถที่จะพูดผลิตภัณฑ์นั้นได้หรือคุณลูกค้าสามารถอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ได้นะก็บรีฟมาได้เลยผมตามใจลูกค้าเสมอ นะครับผมแต่ว่ายิ่งตามใจค่านู่นนี่นั่นมันก็จะแพงหน่อยนะ พูดตามตรง แต่ช่องผมมันไม่เยอะก็นั่นแหละก็เนี่ยช่องทางหารายได้นะครับผมนี่แหละสองช่องทางนี้นะติดต่อโฆษณาแต่ว่าก่อนจะไปติดต่อโฆษณาครับทุกคน Donate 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 หรือผมจะเปิด wallet จริงๆ อยากไลฟ์สดด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้กำลัง ทำคลิปทำยอดนะครับผม ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ พูดมากมากเกินไปนะครับ ถ้าขยายมันจะเป็นแบบคลิปที่แล้วปะวะ ไม่ต้องขยายเลย เดี๋ยวกูไว้กลางจอเลยเนี่ย นี่ทุกคนสแกนผมเลยฮิวฮิวฮิวนี่นะนี่สแกนผมเลย มุกนี้ได้ปะโบ
ไม่ได้
มาดูดิ แบบขึ้นไปทับ QR code แล้วให้ทุกคนมาสแกนที่ตัวกูไม่น่าได้มุกปัญญาอ่อน เฮ้ยเฮ้ยแบตจะหมดเหลือ 2%คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ
มันก็พอแล้วเร็วๆปิดตี้เดี๋ยวหมด ปิด